เหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกภิกขุบุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเขาได้ฟังมาว่าพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกมีอายุยืนมีวันนะมากด้วยความสุขเขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอหนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่เวลาหกเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีปครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่เวลาหกพิกขุข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก